เอ้ย วันนี้ แวะมาดูรถเกี่ยวรถเกี่ยวค่ะทุกคนสวัสดีค่ะโดโด มาป่วนเขา นี่ เครือข่ายวัยรุ่นพันล้านค่ะคันนี้ ไปแล้วไปแล้ว อ่ะ เอี่ยวขับลงจากเทรลเลอร์เหรอ ฮะ หอยมีหอยสองตัวรถคันนี้ ดูแต่เอี่ยวจ้า ลงสนามกับรถเกี่ยวนะคะก็ วันนี้เรา อยู่แถวเอ่อเนี่ยค่ะ บ้าน เจ๊กุ้งบ้านเจ๊แนน เรารอไปขึ้นงานพรุ่งนี้ค่ะเราเพิ่งลงงานเมื่อตอนบ่าย วันนี้เรามาป่วน รถเกี่ยว ไปดูกัน นี่ก็ ใครสนใจก็สอบถามกันได้นะวัยรุ่นพันล้านค่ะอู่วัยรุ่นพันล้านก็รับ ทำนะคะรถเกี่ยว ขายค่ะใครสนใจก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ แล้วแต่ชอบค่ะมีหลายค่ายเลยแล้วแต่ชอบ ชอบค่ายไหนก็ ถามค่ายนั้นค่ะ ดูสิ ไปเดี๋ยวเราไปรอดูกัน อืม โอ้โห เป็นฝุ่นไอ้นี่ข้าวนะคะคันเนาะ หลบก่อนหลบก่อนว้าย ด้านนี้ก็เกี่ยวกันอยู่แล้วนะคะคันหนึ่ง ตรงนี้เป็นนาลอก ช่างเหี่ยวอยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเราไปดูช่างเหี่ยวนะคะอยู่อีกอีกนาหนึ่งมันกั้นกันคนละนา เดี๋ยวเราไปดูช่างเหี่ยวกัน เขาเกี่ยวจะเสร็จแล้วค่ะหมดจะหมดนาปีแล้วเพิ่งจะได้มาจับรถเกี่ยวนะช่างเอี๋ยวเนี่ย วันนี้มาขึ้น ของทีมวัยรุ่นพันล้านค่ะ อ่า อยู่แถวแถวกบินกบินบุรีค่ะทุกคน ดูข้าว ข้าวปีนี้ไม่ค่อยสวยเนาะ ข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ฝั่งสุรินทร์ก็ได้กันไม่เยอะนะคะปีนี้พ่อกับแม่ก็ได้ไม่เยอะถือว่าได้ได้ข้าวกันไม่เยอะปีที่แล้วข้าวสวยข้าวสวยปีนี้ข้าวบางๆหน่อย อ่ะก็ เอ่อ ชาวไร่ชาวนานะคะ นาใหญ่มากนะคะทางนี้ก็นาใหญ่ กว่าจะเสร็จแต่ละนาก็เออแต่เกี่ยวง่ายสำหรับรถเกี่ยวก็คือดีค่ะเพราะว่าเนี่ยเวลากลับเวลาอะไรเงี้ยมันไม่ได้แบบเกี่ยวนาเล็กๆแล้วค่อยๆเก็บมุมเก็บอะไรเงี้ยมันก็จะช้าไง อ่านาใหญ่ๆก็ง่ายสะดวก รถเกี่ยว